โดนแล้วท่านผู้ชม ว่าแล้วหน้าท่อมันน่าโดน มุสาลาย อุ้ย มุสาลาย โอ้ยมุสาลาย เฟิร์สมุดสาลายเว้ย ไม่เล็กนะน่า ว่าแล้วมันน่าโดน อุ้ย เบ็ดเดียว gripper อยู่ไหนเนี่ย มุดสาลายเลย ว่าแล้วมันน่าโดน โดนแล้ว โดนแล้ว นี่ครับผมเมื่อกี้ กัดมุดสาลายเลยตัวนี้เกือบโลแน่น่าประมาณเจ็ดแปดขีดอ่ะ กัดปักกัดหน้าท่อโคตรสวยอ่ะ นี่ครับฝากผลงานไว้ด้วยกับช่อง PETCH Street Fishing อันนี้เอาลง TikTok แล้วกันพอดีได้ช็อตเดียวแล้วก็มีช็อตใช้อยู่สวยอยู่ โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับกัดแน่นๆเลย